สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ และท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องผ่อนคลาย by ตั้มนะครับ อ่าวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ ต้นน้ำอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ อ่าตรงนี้ในภาพ จะเป็นหมายตรงสะพานปูนนะครับ ที่จะข้ามไปอีกฝั่งเขานะครับ จะเป็นอยู่ตรงข้างล่างใต้สะพานปูน อ่าซ้ายมือผมมันจะเป็นฝายน้ำ ฝายน้ำล้นออกมานะครับ ก็เดี๋ยวมา ลองเช็คดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ผมก็จะมาไล่ตีตาม ร่องน้ำลึกนะครับ ตรงที่คิดว่าปลากระสูบมันจะแอบอยู่ ก็วันนี้ มีน้าเต้ยนะครับน้าเต้ยเขาได้ติดตามผลงานผม ในช่อง YouTube แล้วก็เห็น อยากมาโดนมั่งครับกระสูบผมก็เลยจัดให้ครับ พาทัวร์เลยวันนี้พาเช็คหมาย เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับว่า จะโดนสักกี่แต้มจะโดนไซส์ขนาดไหนนะครับ แต่รับรองว่า ฟินแน่นอนครับ แค่หมายก็ได้มาตกก็ฟินแล้ว ติดตามรับชมคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ หมายแบบนี้พลาดได้ไงเนาะ หมายแบบนี้มันน่ามีตัวนะ ตัวเล็กๆก็ไม่มีเลย ก็สำหรับเทคนิคการตกกระสูบน้ำไหลนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ปลากระสูบเนี่ยมันจะเป็นปลาล่าเหยื่อครับ จะรอซุ่มโจมตีเหยื่อนะ ผมก็จะพยายามตี ใกล้ๆหลังก้อนหิน ตรงน้ำวน ตรงน้ำนิ่งๆ ร่องน้ำลึกนะครับ ถ้ามันมีตัวมันเห็นเหยื่อเรามันออกมากัดแน่นอนครับ ปลากระสูบ เพราะว่ามัน มันจะซุ่มรอโจมตีเหยื่ออยู่แล้ว ก็สำหรับน้าๆมือใหม่นะครับ ที่ จะตกกระสูบน้ำไหล เทคนิคนี้ใช้ได้ครับ ใต้ร่มตามตอ หลังหิน น้ำนิ่งๆครับ เหยื่อตกก็ยกเหยื่อยกเหยื่อ ถ้ามีตัวมันกัดครับ อันนี้สงสัยจะไม่มีตัวครับ นี่ผมเพิ่งมาครั้งแรกครับหมายตรงนี้ ตั้งแต่ น้ำหลากไปเพิ่งขึ้นมาดู ว่าจะมีตัวหรือเปล่า แต่เห็นน้ำ เห็นระดับน้ำน้อยๆบางทีก็มีตัวใหญ่ๆนะครับผมที่ผมเคยเจอมานะ บางทีมันแอบอยู่ตามหลังหิน เดี๋ยว ติดตามชมกันต่อครับว่าจะโดนหรือเปล่าหมายนี้
ติดแล้ว ดีดยังนะ ดีดหรือยัง ใส่เข้าลึกอ่ะ
นาเต้ยโดนของใหญ่ก็แล้วครับ งัดไม่ขึ้นเลยสงสัยต้องขาดตอนนี้ สำหรับหมายนี้ก็ไม่มีตัวนะครับ ไม่พบสิ่งมีชีวิตเลยเราย้ายหมายครับ โดนแล้วครับ เต้ยโดนแล้ว ดูตัวดูตัว
ไม่ใหญ่ครับ
เอ้ยได้อยู่ เต้ยมาจากไหนครับเนี่ย
วิเชียรบุรีครับ
วิเชียรบุรีครับมาถึงแล้วครับมวกเหล็ก แต่มาถึงตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว นี่ตัวสวยๆเลย บอกแล้วมันมีตัวในวังนะ แต่ตัวไม่ใหญ่
ยกเลย
ไม่กี่เปิ้ล อือหือ
โทษครับนะตั้ม
โชว์ปลาหน่อยครับ สวยงาม
จัดตัวหน้า
ใช่ปลา ปลาแถวเนี้ยมันโคตรโหดอ่ะกัดหัวกัด ท้องเลย นี่ โดนอ้วนเลยครับ ถึงแล้ว
เราตั้มปล่อยเลยก็ได้
ไป
ตัวแค่นี้กระชากแรง
เรียง น้ำไหลไม่ต้องห่วงอ่ะ เต้โดยอ้าวหลุด
ขาด ขาดไปเลย
เหยื่อขาดไปเลยเหรอ
ครับขาขาดเลย
เฮ้ย
จะโดนหรือเปล่านะ
จะโดไม่น่าขึ้นมาถึงหรอก
กระสูบมันไม่น่าขาดนะไม่มีฟันผมไม่ได้ต่อช็อกด้วย
มันสีกับอะไรหรือเปล่า
กระชากแรงด้วยนะ
โอ้ไป ไปทั้งเหยื่อเลย
ครับ
เสียดายเหยื่อเลยอะถ้าจะมีก็จะมีไอ้นี่กระสง
กระสง
ใช่
ตัวเหมือนปลาช่อนเหรอครับ
ใช่ตัวตัวเหมือนปลาช่อนแต่ตัวลายๆอ่ะ ชะโดไม่เคยเห็นขึ้นมาถึงนี่เลยนะ
แต่แรงอยู่นะเมื่อกี้
น่าจะเป็นกระสูบใหญ่อะ
มันมันมีฟันเหรอ หรือว่าเราไม่ได้ต่อช็อค
แต่มัน มันเข้าไปถึงข้างในมันก็ขาดได้นะ
คาปากไปเลย
อ่า
มันน่าจะอมถ้าไม่อมเบ็ดน่าจะง้างก่อน
กระสูบมันจะมีมันจะมีฟันตรงนี้
อ๋อ
ตรงกระพุ้งแก้มมันอะ โอ้ยต้องทำขายแล้วเหยื่อเนี่ย
เนี่ยมันกัดตายลมนั้น
ปล่อยตกเลยอะ เสียดายเหยื่อดิ
เหยื่อลิ้นหักไปหมดแล้วเสียตัวตัวสุดท้ายแล้วมั้ง ผมไม่ได้ตั้งตัวว่าจะได้มาวันนี้ด้วย
โดนอีกแล้วนะเต้โดนอีกแล้ว
ติดอะไรไม่รู้ครับค้างอยู่
เข้าต่อเลย
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้ว
ตัวนี้มีไซส์อยู่ครับ
เฮ้ยมีไซส์ด้วย ยอมยังยอมยัง ผมไม่ยอมขึ้นเลย อืม
น่าจะมีไซส์อยู่นะตัวนี้ กดหนักๆเลย
ตื้อเท่านั้นครับที่ครองโลก โอ้โห
แรงมากครับ
เต้บอกวันนี้จุใจเลย ดูตัวครับดูตัว อืมตัวสวยๆเลย
ตัวสวยมากครับ
เอา ไม่ยอมอ้าปากอ่ะ จิ๊บอือหือ
โอ้สวยเลยตัวนี้
อุ้ยไข่ด้วยนะเนี่ย อืมเต้ถือปลาครับ ประคองหางประคองหาง โอ้โหตัวอ้วนเลยอ่ะ เนื้อแน่นๆ เหยื่ออะไรโชว์เหยื่อด้วย เหยื่อ handmade ครับเหลาเอง
handmade ครับ
สุดไปละ
สียังไม่ได้ทำ
นี่มีแค่ฟอยล์นะเนี่ย โอเคครับสวยงาม เตี้ยวจนได้
ปล่อยครับ น่าจะไข่แล้วตัวนี้
ไข่
ไป
สวยงาม
ขอบคุณมากครับ
มาจากไหนนะ มาจากไหนนะ
วิเชียรบุรีครับ
ถึงยังมวกเหล็ก
ถึงตั้งนานแล้วครับ
<laughs>
จุใจเลยครับวันนี้
จูใจเลย
ขอบคุณมากครับ
รอดแล้ว <laughs>
มันเป็นกระสูบจุดป่ะน่ะ
ใช่กระสอบจุด
ไปแล้ว ดีนะมันไม่กัดเหยื่อ
โหมันขึ้นมา แสดงว่ามันขึ้นมาจากแม่น้ำป่าสัก
เนี่ยกระสูบอีกตัวนึงใช่ปะกระสูบขนาด
น่าจะใช่นะ
ไหนตัว
ไอ้ไอ้หนู
ผิดคิวแล้ว
อือหือ
มันอยู่น้ำแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่
ผมคิดว่ามันจะสวนไม่ไหวนะ
ไหว เนี่ยแต่แรงไม่ค่อยเหมือนต้นน้ำฝั่งนู้น
ไม่มีใครเจอใหญ่เลยครับหลาย
ไม่มีครับหมายเนี่ย นี่แหละไซส์รับแขก <laughs> โดน เอ้ย
อม
ชึบ ตบเด็กไปก่อนครับวันนี้ ไป เดี๋ยวมึงเสร็จไอโดนะมึงอยู่แถวนี้ นั่น
โอ้โห
โดน โดน มาทางนี้ระวังไอโดออกมางับนะ เอ้ย
ไซส์เดียวกันเลย ตัวเดียวกันก็
แรงดีอยู่นะ
แรงสุดๆเลย เฮ้ยไซส์ดีอยู่นะนะ
อืม ชึบ
เหยื่อจีนครับเต็มปาก
<laughs> เนื้อแน่นๆเลย
มีพอครีมมั้ง
กี่ตัวแล้วเนี่ย กี่แต้มแล้วเนี่ย
จำไม่ได้เลยนะน่าจะ
<laughs>
ตั้งแต่เช้ามาเกือบยี่สิบแล้วมั้ง
โดนยับยับบอกแล้ว
น่าจะมียี่สิบ
ตัวใส่ปิ้งเลย อันนี้เขาเรียกอะไรกระสูบจุดเหมือนกันนะนะ
ขีดนะครับตัวนี้
ขีดนะ
ไปเลย
ใช่
ยังยัง ทำไมไม่อยากไปเลย